แถวนี้เหรอ
ใช่ฉันใหญ่เสมอ
ผมไม่บอกวะว่าใหญ่แถวเนี้ย
โอ้
โห
ให้ตาย
โห
โห
ใครใครใครเล่นก่อน
อะไรวะเนี่ย
ตาย
ให้ตาย
มีหรือเปล่าวะที่มันเข้าได้อะ
ใครไปก่อนเพื่อนเลยเอาเอาเก็บเยอะๆเลยนะขึ้นมาขึ้นมา ใครแพ้ไปนั่งฝั่งนู้นหรือเปล่า
ให้ให้ผู้หญิงไปก่อนเลย ผู้ชายผู้ชายมานั่งผู้ชายมานั่งผู้ชายมานั่ง
พี่เจนิส
มานั่งให้หมดเลยมานั่งให้หมดเลย
ไปก่อนเลย
ไป แพ้แพ้ไปนั่งแพ้ไปนั่งอัศจรรย์นู้นเลย
ที่นะฉันจะถ่ายรูปรูปนึงนะพวก
โอ้สุดยอดสุดยอด
เอาคนของเรามาสิ ริวริวชุบหน่อยริว ไปเอาคนเรามามาดิ
ให้ตาย
เฮ้ยไงเป็นงานวะ
ไปไปไปนะนะต่อเลยนะ เอ้ยพี่อัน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 ไปก่อน
ริวออกมาจากตรงนั้น
ริวริวออกมาริวออกมา
มันจะบูทเรา
โอ้ ไอคนนี้เก็บไปเท่าไหร่นะ
สาม
ไอ้แจ็ค
ตายที่
แจ็คลงมาแจ็ค
เล่นมีดไป
เอามีดเล่นเลยนะ เฮ้ย
เก็บหมดขับเลยโอ้เก็บพวกเราหมดเลย
เฮ้ย มาแล้วนะ
โอ้
ใครบ้าง
เร็วเร็วเร็ว
เร็ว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  เร็วเร็วต่อเลยเร็วเข้าไปเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าตีข้างสนามเลย
ข้างสนามไม่เอานะ เอาหน่อยเอาหน่อย หน่อยเว้ย
สู้ๆวะสู้
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรเนี่ย
ฉันหมดขับเลยนะเนี่ย
ตายเดี๋ยวเขาคนเดียวไม่เคยเปลี่ยนเลย
ไป แม็ก
ไป บังกะโลเองเอาหน่อยเว้ย
แม็กเอาหน่อยแล้ว
บังกะโลเอาหน่อย เออ เป็นไงอะพ่อบ้าน เนี่ย
เอ้ยแม็กเอ้ย
ต่ออยู่ต่อ
ๆโอ้ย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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจบนี่เดี๋ยวจบนี่ให้รางวัล ให้ให้มาโมกของฉันทีนึง
ให้บังกะโลไปหนึ่งอัน
ยอดเลยบังกะโลอ่ะคืนนี้ไม่มาเล่น
บังกะโลหน่อย
แล้วตำรวจ
โอ้
ไผ่เขาจ่ายแล้วใช่ไหมแสนหนึ่ง
ใช่แล้ว
โอเค
เอ้ยบังกะโล
บังกะโล
ยอดด้วย
โอ้ยโอ้ย
ไปบูมบังกะโลแล้วเนี่ย
ทีนี้มันไม่ได้มาเล่นๆ
เล่นแบบนี้หรา
อ่ะใช่ใช่ ตอนแรกตีฝั่งรัศมีชนะไปแล้วนะวันเปอร์เซ็นต์นะอันนี้ก็เลยมาดวลนะได้ตังค์เรียบร้อยแล้ว เอาแล้วนี่ไม่ได้เล่นเหรอ
ให้น้องเล่นบ้าง
อ่ะไม่หมายถึงว่าอยู่ในไอ้นี่หรือเปล่าอ่ะในประเทศอ่ะ
เย้บังกะโลสามหลัง
เฮ้ยเฮ้ย
เร็วเร็ว
โอ้ยโอ้ย
บังกะโล บังกะโลจัดนี้
โอ้โห
ตายที่ปีศาจ
ไม่ได้อยู่
อ้าวเหรอ
เว้ยบังกะโลเอาหน่อยเว้ย
ไหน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 แล้วทีมไผ่ใช้ กดใจให้ทีมไผ่ด้วย
บังกะโลมา
พอบ้านเรียกทีเดียวบังกะโลกูมงมา
บ้านไปทำให้บังกะโลวันนะ สมโคไปยัง
กี่คนแล้วนะกี่คนละ
อะไรเนี่ยหลับเวิร์บเลย
ใครถ่ายคลิปถ่ายไว้ด้วยนะคลิปอะ เดี๋ยวไปลงเพจ กี่คนแล้ววะเนี่ย
บังโอ
พี่แม็กถอดเสื้อพี่
แม่ถอดเสื้อก็ได้จะได้รู้
ห
ญิงสามผู้ชายสี่ครับเจ็ดคน
เหลือสี่คนเหลือสี่คน
โอ้โหเป็นไม่ได้เขาแก้ได้
เออมามาก้มมาโมกให้ฉันเลย จริง
อย่าบัง
ออกช่องเว้ยพวก
ตายดิแกก็ฟินคนเดียวเลยดีว่าบังกะโล
ๆมาโค
ไปคิวต่อไป คิวต่อไป
โชว์หน่อยครับธรรมโค
ไปเลยไปเลย
ใครอ่ะ ไปจ้า เหลืออีเคนด้วยนะ
ว่าไงครับ โอ้ย
ไหนจางลงก็ได้จางลงก็ได้มา
รัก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 พี่ชายสุดใจเลย หนึ่งสองสามครับ
ดีนะเว้ยเอาอะไรอัดฉีดเอาเงินหรือเอาอะไรอ่ะ
<laughs> มีอย่างอื่นด้วยเหรอ
เออฉันก็มาก็มีอย่างอื่นอยู่เนี่ยเชื่อดิ
โอ้ย จะดี จะดีเหรอพี่แอด สิบล้านเลยนะ สิบล้านเลยนะ โอเคไม่เป็นไรพี่ เดี๋ยวโอนคืนก็ได้
ไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวแกมาเอาขนมปังข้างบล็อกกับฉัน
ที่ฟาร์มมาเหน็ดเหนื่อย มาให้แบบนี้มันไม่ใช่เรื่องพี่ เกรงใจเนี่ย
ไอ้พ่อบ้าน
โอ้ยไม้ไม้หนึ่งผมยังสู้เลย ไม้ศูนย์ผมยังสู้เลยพี่
แต่ละครับ
เหลือพี่เคนกับพี่อ่ะสองคน
เหลือใครอ่ะเหลือใคร
เอ้ย เอ้ย ใครมีเกาะบ้างอ่ะขอเกาะ
มีพี่มีมีมีก่อนร้อยพี่เลขอะไร
เอามา
เออ กูมีแต่เกาะห้าสิบในตัวเนี่ย
เอาก่อนร้อยไป
ที่อดีอะไรอดีอะไร
หนึ่งเก้าสี่เก้า มึงให้เขาไปชดกูป่าวเนี่ย
เอาเลยพี่เต็มที่ใช้แล้ว
ไปไปคนนึงคนนึงคนนึง
สู้ๆพี่เคน พี่เคนสู้ๆพี่เคน
พี่จุ๊บให้หน่อยพี่ผมเอ
พี่สุดที่รัก
พี่พี่พี่จุ๊บให้หน่อยผม เอ ดี หมด
ต่อยวะต่อยวะ
เอาเรื่องเอาเรื่อง
โอ้
เฮ้ยใครไปผ้าแผลเอาผ้าแผลกูหน่อยใครไปผ้าแผลบ้าง
นี่เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เอาแค่ผ้าแผลอย่างเดียวผ้าแผลอย่างเดียว
กระเป๋ากระเป๋า
หนึ่งเก้าสี่เก้า เดี๋ยวผ้าแผลอันนี้มันจะได้
อดีอะไรพี่หนึ่งเก้าสี่เก้า
หนึ่งเก้าสี่เก้า
เกาะเรือไหมเนี่ย
เกาะมีเกาะมีจะเอาแค่
ไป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 เอาให้แล้วเอาให้แล้ว
มาเลยไปเป้ง
Please save all intimate assaults for the shower block.
โหเพื่อนเคนหมดยังหมดยังหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้ว
ลงมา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 
ดีก่อนนะเว้ยถ้าจะเละล้างอ่ะถ้าจะล้างบางอะลิเดี๋ยวรีของกันนะเว้ยไม่ได้ดีนะโอ้ยตายฝั่งนู้นฝีมือไม่เบาอ่ะ
นั่นน่ะสิแต่ฉันน่ะไม่ทำอะไรเลยเนี่ย
โอ้
ฉันแค่ปั๊มกรอบแป๊บเดียวฉันโดนเลยอ่ะ
ฝีมือพวกนายไม่เบาเลยนะเนี่ย
ใช่เพราะฉันอยู่ในคุกนานกว่ากายอีก
เรายังไม่ได้ควักไม้เลยเพื่อน
แต่ครั้งนี้ศึกครั้งนี้พวกฉันยอมตายแล้วพวกนายแม่งเป้งจัดเลยว่ะเป้งจริง
รอบหน้าเด็กช่างเนี่ยเด็กช่างหน่อยปะล่ะ
ว่าไหม
ได้เลยพวกได้เลยพวก
โอ้ที่เด็กช่างอีกแล้ว
อุ้ย
แต่พวกนาย
ทุกวันทุกวัน
ไฟส่งท้าย
จะถามมาถามขอถามแป๊บนึงไอ้ไอ้ไอ้อะไรนะไอ้คันรถเองอะ
พี่มันเขาต่อยกันแล้วพี่
โอเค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 
ควักเลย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 
ดีก่อนดี
มาเอาไม้
ควัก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 แล้วควักแล้วควักแล้ว
โอ้
ไม่เหลือเอ้ยรองเท้าเหลืองนะรองเท้าเหลืองระวังรองเท้าเหลืองนะเว้ย
โทษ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 ชื่อไผ่
โอ้
ว้า
มีดขึ้นมามีดขึ้นมามีดขึ้นมาเอาเหล็ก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 ขึ้นมา
อารมณ์แล้วครับ
เย็นพวกใจเย็นเกาะมีดหน่อยมีดหน่อย มีดเกาะเข้มเข้มชุบเลยชุบเลย
หมดเลยจุบไปเลยจุบไปเลย
ชุบเลยชุบเลยชุบเขาเลยก็ได้
จุบเขาด้วยจุบเขาด้วย
ครับ ครับผมครับ
เพราะว่า
จุดช่างมา เด้งมาเลยพวก
เล่นมันเลยนะ
ขอบคุณมาก
ครับ
เล่นเลย
ครับ
ครับผม
ถ่ายรูปหน่อยพวกถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
ถ่ายรูป
ถ่ายรูปรวมถ่ายรูปรวม
ถ่ายรูปถ่ายรูป
หน่อยรูปหน่อย
นี่นี่
ไอ้นั่งกันกันดีกว่า นี่ไงนั่งนี่เลยนั่งนี่เลย
พี่พี่
นี่ไงนั่งนั่งข้างหลังนั่งข้างหลังเนี่ย
อะไรนะ
พี่พี่พี่
อาจารย์
พ่อแม่
นั่งนั่งกับอาจารย์กันมา
โอเคหน้าอาจารย์มามา
พอเปล่าวะ
เอ้ยไว้นั่งไว้ เดี๋ยว
มีใครถ่ายรูปสวยๆบ้างวะ
ไม่รู้เหมือนกันเลยพวก
ถ่ายตอนคืนนะเด็กนี่วันมันไม่สวยอ่ะ
บอกเหตุไว้เป็นเพราะพ่อแม่นั้นไม่ใส่ใจ มัวแต่ทำเงิน ทำไปเพื่อเก็บไว้พ่อแม่ช่วยผมที ได้ไหมช่วยมองดูโลกที่มี ได้ไหมทำเงินไปทั้งที ใช้มันดีดีกว่าเก็บไว้อย่างนี้
เดี๋ยวนะอันนี้ใครถ่ายเนี่ย ฉันถ่ายไม่สวย
ต้องคอยถามหัวใจ เพราะเป็นปัญหาที่มันค้างคาใจฉัน มีเงินก็เก็บไว้ มันมีปัญญาแต่
บันทึกบันทึกบันทึกรูปไว้เลยนะ
ก็ร้องขอเสาร์นี้พาเที่ยวหน่อยลูก
จริงแต่ละ
เวลาและคงไม่นาน ในตอนสุดท้ายนั้นทุกครั้งก็
เอาช่วงกลางคืนสักหน่อยได้ไหมพวกมันจะสวยกว่านี้อ่ะ
ขอบคุณทุกคนนะ ขอบคุณมากนะครับ คำพูดคำพูดไหนคำพูดไหนที่มันไปมันเป็นแค่การแสดงเด้อเราไม่ได้ รักรักนะจุ๊บจุ๊บพ่อหามหอม
รักนะทุกคน
เช่นกันเช่นกันเช่นกันครับ
ไผ่
เช่นกันครับเช่นกัน กลมไหมวงกลมไหมเออได้นี่วงกลมมันไหม
ฮ่าฮ่า
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
ห้าสี่เก้าศูนย์สี่เก้าศูนย์สี่เก้าศูนย์ตรงกลางนี่วงกลมนี่ไง
วงกลมหน่อยวงกลมหน่อย
นี่หนามบาสกลางหนามบาสเลย
กลมวงกลมยืนยืนตรงกลางยืนตรงกลาง ซ้อนไว้ซ้อนไว้ซ้อนไว้
เอ้ยมือนายมันจิ้มตาข้าน่ะ
เราใส่
ฉันมาว่าจะเล่นล้างบางหรือเปล่า
มาเหยียบเข้ามายืนให้เป็นวง
ใส่เวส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 
เออรีบรีบรีบก้มเลยครับปวดหลังครับ
ใครใครไม่มีผมอ้าวคนละ
บอกแล้ว
ไอ้
ให้มึงก้มไม่ใช่ให้มึงกอดกอดอก
ไอ้แม็กไอ้เวนเลย
หาท่าไม่เจอครับ
เฮ้ย
ถ่ายด้วย
ไอ้นั้นน่ะ โอเคนะครับ เดี๋ยวลองถ่ายรูปหนึ่งนะ